เตซี่
หวัดดีไงสเตซี่เป็นไงจ๊ะ
ดีค่ะ
ดีจังเลย โตแล้วนี่ แต่แล้ว แบล็กล่ะ
เออ เขาติดคุกมาประมาณปีครึ่งแล้ว
อ๋องั้นเหรอ
ไม่ทิ้งเงินไว้ให้ฉันเลี้ยงลูกเลยสักแดงเดียว ฉันปรับตัวใหม่ฉันเริ่มเรียนจะเอาปริญญาฉันไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาเป็นเหมือนฉัน
ดีแล้วนี่ เธออยากเรียนตั้งนานแล้วนี่
อืม
เธอก็ได้เรียนแล้ว ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็ยังตูดใหญ่เหมือนเดิมเลยด้วยนะ
อืมนี่
แม่คะหนูอยากกินขนม
ฮะ
โอ้ไม่
นี่บอกตามตรงนะ ฉันภูมิใจเธอ
ขอบคุณเท่าที่ดูท่าทางคุณก็ไปได้สวยเหมือนกันนี่นาใช่ไหมะ
โอ้ฉันก็แค่อยากลองทำอะไรเล็กๆน้อยๆดูเท่านั้นน่ะ
อื ม
เป็นไง ยังอยู่ที่เดิมเหรอ
ใช่จำบ้านแม่ฉันได้ไหมะ
จำได้แล้วฉันจะแวะไปหานะ
อืม จริงนะ
จริงบาย
อืม
ดีใจที่เจอนะ <laughs> โอ้นิกกี้โชคดีนะ
อืม แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
บาย
บ๊ายบายผมกับนิกกี้
Bye สเตซี่
กลับมาเจอกันใหม่ เจอกันได้ถูกจังหวะพอดีเลย ในที่สุดชีวิตผมก็สมบูรณ์ กลับมาสมบูรณ์จนได้
Life is only known as what it is. And what is life without death, we won't live. And who is taught only to take it, not
ผมตระเวนอยู่แถวนี้ทั้งวันแล้วก็ทุกวันด้วย มันเหมือนกับทุกคืน ผมได้อยู่อย่างซูเปอร์สตาร์ แต่ผมพูดเอาไว้เสมอว่าถ้าผมลืมตาอ้าปากได้ ผมจะไม่ลืมกำพืชของผม ผมจะตอบแทน มันไม่มากหรอก แต่ว่าผมอยากจะเห็นเด็กๆยิ้ม ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีค่าขึ้นมาบ้าง สไนเดอร์ไม่ใช่ตัวปัญหา เพราะว่าเขาวิ่งไม่ได้ เพราะว่าเขาขาเดี้ยง แต่ถ้าดูจากอดีตแล้วก็ผมนับถือเขาที่สุดเลย แต่ว่าในขณะเดียวกัน เขาจะฮึดขึ้นมาตอนที่เขาเมายาก็แค่นั้นน่ะ เพราะว่าตอนที่เขาเมายา เขาก็จะป่วนทุกๆคนหมดเลย และสาบานได้ว่าเขาต้องหยอดน้ำมันจักรยานนั่นจากแฮนด์ไปจนถึงบันไดเหยียบ เพราะมันไม่เคยมีเสียงดังเลย พอคุณมองหาว่าเขาอยู่ไหน เขาก็โผล่มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ผมน่ะไม่ค่อยจะมีปัญหากับตำรวจหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตาเฒ่าสไนเดอร์ด้วยนะ เขาเองจับใครไม่ค่อยจะได้ มันเหมือนกับว่าเขาแค่ขอกัญชาฟรีหรืออะไรสักอย่างอะ จับพวกขายยาได้เขาก็ยึดกัญชาไว้ แล้วก็เอาไปปล่อย ยักษ์เมาส์เคยเป็นเหยื่อรายวันของเขา ผมไม่ค่อยจะได้เจอกับดีโม่สักเท่าไหร่หรอก เว้นแต่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน เขาไปติดพันนิกกี้อีกแล้ว กับสเตซี่ลูกสาวเธอ ถ้าเขาไม่ไปสั่งยาเก็บเงิน เขาก็จะไปอยู่กับเธอ